เวทนาจริงๆ
จริง
ยังไงก็ถ้าเข้าสู่กระบวนการแล้วออกมาก็กลับตัวกลับใจแล้วกัน
จริงค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของโจรโรคจิตขโมยกางเกงในยิ่งช่วงนี้เคอร์ฟิวไม่มีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ตอนกลางคืนออกอาละวาดกันใหญ่เลยล่าสุดที่โคราชเขาบอกว่าโดนกันติดๆไป5หลังและมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับไปดูกันสักนิดหนึ่งครับ วิ่งไปแล้ว <laughs> วิ่งไปแล้วอันนี้ภาพวนให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าค่อยๆย่องเข้ามาครับ
อื
ฝนก็ตก
ม
พยายามเหลือเกิน
เออ
ใส่เสื้อกันฝนมาบุกเข้ามากลางดึกที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ค่ะ
และตรงปรีเข้าไปเลย ราวแขวนกางเกงในคุณ
ค่ะ
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งชุมชนชัยพัฒนาตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับพฤติกรรมเป็นอย่างที่เห็นแล้วได้ยินเสียงไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ยิน ใช่ใช่
เจ้าของบ้าน
ค่ะ
เรื่องของเรื่องคือเจ้าของบ้านเขาบอกว่ามันดึกแล้วนะครับเวลาสักประมาณเที่ยงคืนเขาบอกเขาอยู่ในบ้านแล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนรถมอเตอร์ไซค์มันมาขับวนเวียนอยู่หน้าบ้านมันนานผิดปกติ
อืม
ทำไมมันวนอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนสักทีเขาก็เลยแอบมองลอดช่องหน้าต่างออกมา ปรากฏจังหวะนั้นครับคนร้ายสวมเสื้อกันฝนเดินปรีเข้ามาที่ราวตากกางเกงใน พี่ผู้ชายคนนี้เจ้าของบ้านบอกเอาแล้วตะโกนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไร ไอ้โจรตกใจครับ
ค่ะ
กระโดดเหยงเลยและสุดท้ายก็วิ่งออกไปบ้านนั้นไม่ได้ของ
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมครับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเขาโดนกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
และทีนี้ถามไปถามมาเชื่อไหมครับ5หลัง
โอ้โห
ในระยะเวลาไล่เลี่ยกันคือไม่ใช่วันเดียวกันทั้งหมดนะ
อืม
วันก่อนหน้าบ้างวันถัดมาบ้าง บอกว่าโจรรายนี้ออกอาละวาดแล้วชาวบ้านเขาเชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นรายเดียวกัน
อืม
ก็วอนให้ตำรวจในพื้นที่สีคิ้วนะครับติดตามหน่อยละกันหรือว่าออกมาตรวจตาดึกๆก็น่าจะดีเพราะว่านี่โดนกันหลายต่อหลายบ้านครับ
ค่ะ นะคะโชคดีที่บ้านหลังนี้เขาติดกล้องวงจรปิดไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชัดแจ๋วก็น่าจะรู้นะว่าเป็นใครอาจจะเป็นคนในพื้นที่ก็ได้นะคะคุณผู้ชมพักกันครู่เดียวค่ะ
ชัดแจ๋วเลย